ค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวธุรกิจกันวันนี้นะคะ จาก Blockbuster ที่เคยยิ่งใหญ่ มีร้านแทบทุกมุมถนน แล้วก็เอ่อล้มตาย
ครับผม
ในขณะที่ Netflix จากที่เคยเล็กๆ ตอนนี้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ระดับโลกไปแล้ว เรื่องนี้นี่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เป็นกรณีศึกษาที่แบบว่าคลาสสิกเลยนะครับว่าเทคโนโลยีกับกลยุทธ์ธุรกิจเนี่ยมันเปลี่ยนโลกได้ขนาดไหน วันนี้เราก็จะมาดูกันจากบทวิเคราะห์ของอาจารย์นพดลธนาสุภวัฒน์นะครับ ว่าปัจจัยเบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไร ทั้งกลยุทธ์ การปรับตัวแล้วก็เอ่อวัฒนธรรมองค์กร
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดเปลี่ยนสำคัญเลยดีกว่า อะไรที่ทำให้ทางเดินของสองบริษัทนี้มันต่างกันขนาดนั้นคะ
ถ้าพูดถึง Blockbuster นะครับ หลักๆ เลยคือเขายึดติดกับโมเดลเดิมมากไปหน่อย
โมเดลเดิมที่ว่าคือ
ร้านเช่าครับ
ร้านเช่าแบบมีหน้าร้าน
ที่คนต้องไปเช่าแล้วก็อันเนี้ยสำคัญเลย คือรายได้จากค่าปรับคืนช้า
อ๋อ ใช่เลยค่ะจำได้แม่นเลยค่ะ ค่าปรับนี่น่ารำคาญมากจริง
ครับผม ซึ่งมันสร้างความรู้สึกไม่ดีให้ลูกค้าเยอะมาก ถึงแม้จะเป็นรายได้สำคัญของเขาอะนะครับ
ๆ แล้วทำไมตอนนั้นเขาไม่เปลี่ยนล่ะคะ น่าจะเห็นสัญญาณอะไรบ้างแล้วนี่นา
เอ่ออาจารย์นพดลวิเคราะห์ว่ามันมีแรงต้านข้างในองค์กรค่อนข้างเยอะครับ
แรงต้าน
ครับ ผู้บริหารอาจจะยังมองว่า เอ้ย ค่าปรับนี่แหละคือเงินแน่ ๆ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นมันเสี่ยงไป วัฒนธรรมองค์กรก็เริ่มเพี้ยนไปนิดนึง จากที่เคยเน้นลูกค้าก็กลายเป็นเน้นกำไรสั้นๆ
อืม
มันก็เลยเกิดความเฉยชา ไม่กล้าลองของใหม่ แล้วจุดที่แบบพีคเลยก็คือ ปฏิเสธข้อเสนอซื้อกิจการจาก Reed Hastings ผู้ก่อตั้ง Netflix ตอนนั้นรู้สึกจะราวๆห้าสิบ ล้านเหรียญเองมั้งครับ
โห ห้าสิบล้าน พลาดมากเลยนะคะนั่น
ครับ คือเขาอาจจะประเมินคู่แข่งต่ำไป หรือมองไม่เห็นว่าโมเดลใหม่มันจะมาได้ขนาดนี้
แล้วที่ Blockbuster เขาพยายามขยายสาขาเยอะๆ หรือไปซื้อกิจการอื่นเพิ่มล่ะคะ อันนั้นไม่ช่วยเหรอ
จริง ๆ การขยายเยอะ ๆ แบบนั้นยิ่งทำให้ปรับตัวยากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะมันอุ๊ยอายต้นทุนก็สูง การซื้อกิจการอื่นก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่โมเดลธุรกิจมันกำลังจะเก่า สุดท้ายก็เลยตาม Netflix ไม่ทัน
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มองมาทาง Netflix บ้าง เขาทำอะไรต่างออกไปอะคะ ถึงได้สำเร็จขนาดนี้
Netflix นี่เริ่มจาก Pain Points เลยครับ คือแก้ปัญหาเรื่องค่าปรับของ Blockbuster ที่ลูกค้าบ่นๆกันนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ
โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เริ่มจากส่ง ดี วี ดี ทางไปรษณีย์ไม่มีค่าปรับ แล้วก็ค่อยๆ พัฒนามาเป็นสตรีมมิ่งออนไลน์ สมัครสมาชิกเอาสะดวกกว่ากันเยอะเลย
นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้ว วัฒนธรรมองค์กรที่พูดถึงตอนแรกก็น่าจะสำคัญมากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้ต่างกันชัดเจนเลย วัฒนธรรม Netflix เนี่ยเขาเน้นคนมากกว่ากระบวนการ
เน้นคน
ครับ คือส่งเสริมให้คุยกันเปิดอก ตรงไปตรงมามาก ๆ สนับสนุนให้คิดอะไรใหม่ ๆ ตลอด มี ห้า เสาหลักที่อาจารย์นพดลพูดถึง คือให้อำนาจตัดสินใจ สื่อสารเปิดกว้างตรงไปตรงมาสุด ๆ เน้นผลงานสูง แล้วก็เอ่อพยายามลดกฎที่ไม่จำเป็น
ฟังดูดีจังค่ะ แต่ว่าการให้อิสระตัดสินใจเยอะๆ แบบนั้นมันไม่มีปัญหาหรอคะ แบบอาจจะตัดสินใจไม่สอดคล้องกันหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ มันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ Netflix เขาเชื่อว่าถ้าจ้างคนเก่งมาก ๆ แล้วให้ความไว้วางใจ บวกกับการสื่อสารที่เข้มข้นตลอดเวลา มันจะช่วยคุมตรงนี้ได้ แล้วความเร็วที่ได้มา มันคุ้มกว่า
อ๋อค่ะ
ส่วนเรื่องกลยุทธ์ Netflix ก็ชัดเจนมากครับ
มีอะไรมั่งคะกลยุทธ์เขา
หลักๆก็คือสร้างความแตกต่างหรือ differentiation นะครับ คือทำให้บริการมัน unique ไม่เหมือนใครเลย ทั้งเรื่องความสะดวกประสบการณ์ แล้วก็ต่อมาคือคอนเทนต์
ค่ะ
ควบคู่ไปกับช่วงแรก ๆ ก็มีกลยุทธ์ผู้นำด้านต้นทุน cost leadership ด้วย เพราะค่าสมาชิกหรือค่าส่ง ดี วี ดี มันถูกกว่าไปร้านเช่าบ่อยๆ
จริงด้วยค่ะ
แล้วก็ลงทุนหนักกับเทคโนโลยี พวกอัลกอริทึมเนี่ยนำหนำอะไรพวกนี้ แล้วก็จุดแข็งสำคัญเลยคือ สร้างคอนเทนต์ของตัวเอง หรือ original content
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้มีแต่หนัง Netflix
ครับ ลดการพึ่งพาค่ายอื่น แล้วก็ขยายไปต่างประเทศเร็วมาก เป้าหมายเขาคือ entertain the world เลย
แต่ว่าตอนนี้ Netflix ก็เจอศึกหนักเหมือนกันนะคะ คู่แข่งเพียบเลย Disney Plus Amazon Prime Video แล้วก็อื่นๆอีก
ถูกต้องครับ ความท้าทายหลักๆ ตอนนี้คือการแข่งขันที่โหดมาก แล้วก็ต้นทุนสร้างคอนเทนต์ที่มันโอ้โหสูงขึ้นเยอะ
แล้วเขาปรับตัวยังไงคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ต้องใช้กลยุทธ์ที่แบบว่าวางแผนมาอย่างดีและรอบคอบมากขึ้น หรือที่เรียกว่า deliberate strategy นะครับ
อ๋อ
ต้องบริหารต้นทุนดีๆ หาทางเพิ่มรายได้ใหม่ๆ อย่างแพ็กเกจมีโฆษณา หรือการจัดการเรื่องแชร์บัญชี เพื่อรักษาความได้เปรียบไว้ จะอาศัยการปรับตัวไปเรื่อยๆ เหมือนช่วงแรกๆ อย่างเดียวคงไม่พอแล้ว
ฟังมาทั้งหมดนี่ บทเรียนสำคัญที่เราน่าจะได้จากเรื่องนี้สรุปแล้วมีอะไรบ้างคะ
อาจารย์นพดลสรุปไว้ชัดเจน สี่ ข้อเลยครับ หนึ่ง. คือต้องปรับตัวให้ทันเทคโนโลยี อย่าไปยึดติดโมเดลเดิมนานเกินไป ไม่งั้นโดน disrupt แน่
ค่ะ ข้อแรกสำคัญมาก
ๆ สอง. คือ วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยแหละตัวตัดสินเลย ส่งเสริมนวัตกรรม เปิดให้สื่อสารกันสำคัญมาก สาม. คือ เลือกกลยุทธ์ให้ถูก สร้างความต่าง มองไปข้างหน้า ดีกว่าไปอิงอำนาจตลาดเก่าๆ
อืม
และสุดท้าย สี่ คือ ถึงจะเป็นผู้นำแล้วก็ยังเจอความท้าทายใหม่ๆตลอด ต้องวางแผน ต้องปรับตัวต่อเนื่องครับ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยค่ะ การที่ Blockbuster แบบว่ายึดติดกับอดีตกับ Netflix ที่ปรับตัวตลอดมองไปข้างหน้าตลอดมันต่างกันจริง ๆ ทั้งวัฒนธรรมทั้งกลยุทธ์เลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วมันก็มีคำถามให้เราคิดต่อได้อีกนะ ว่าบทเรียนที่ Blockbuster เขาพลาดไปเนี่ย มันจะเอาไปปรับใช้กับอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่กำลังเจอการเปลี่ยนแปลงแรง ๆ ในยุคนี้ได้ยังไงบ้าง
น่าคิดค่ะ
หรือแม้แต่องค์กรที่กำลังรุ่งรุ่งอยู่ตอนนี้เนี่ย มีวัฒนธรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรไหม ที่วันนี้ดูดี แต่ถ้าไม่คอยดูไม่ค่อยปรับ มันอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนในอนาคตได้เหมือนกัน
อืม ก็น่ากลับไปคิดกันดูนะคะ